สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำเนื้อปลากระพงลุยสวนค่ะเพื่อนๆ เมนูแซ่บๆพี่การก็ได้จัดมาให้อีกแล้วนะคะอ่าอันดับแรกเลยพี่การก็เอาน้ำมันนะคะอ่าใส่ไปในกระทะแล้วรอให้ร้อนก่อนนะคะ ส่วนเนื้อปลากระพงพี่การก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเอาปลานะคะที่ล้างแล้วนะคะอ่าแล้วเราก็เอาเอ่อผงเอ่อแป้งทอดกรอบนะคะลงไปคลุกนะคะคลุกคลุกให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาลงทอดในน้ำมันที่เราตั้งไว้เมื่อครู่ที่เรารอร้อนอยู่นะคะอ่าเดี๋ยวน้ำมันร้อนเราก็เอาเนื้อปลากระพงลงทอดได้เลยค่ะทอดเนื้อปลากระพงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็พักเอาไว้นะคะแล้วเราก็จะไปทำเครื่องปรุงตัวอื่นวันนี้เครื่องปรุงเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะเมนูแซ่บๆนะคะตาตื่นเลยค่ะยามว่างทานเพลินๆอร่อยค่ะอ้าวตายปลาเกือบไหม้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็พลิกไปพลิกมานะคะให้กรอบๆนะคะวันนี้สีจะเข้มไปหน่อยแล้วชิ้นนี้เดี๋ยวรอชิ้นต่อไปนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะทอดสักชิ้นสองชิ้นก็ได้นะคะแล้วแต่สมาชิกที่บ้านเลยค่ะวันนี้พี่การทอดสามชิ้นแต่จะทำราดปลากระพงลุยสวนให้เพื่อนๆดูชิ้นเดียวนะคะสองชิ้นดังนี่จะสวยหน่อยเมื่อกี้คุยเพลินปลากับไหม้นะคะพอเหลืองเราก็กลับไปกลับมานะคะเสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราก็มาหั่นมะนาวหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะเพื่อนๆสักสองลูกพอมาหั่นเสร็จมะนาวเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้เอาเปรี้ยวๆนะสองลูกต่อมานะคะก็เป็นขิงค่ะขิงก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะเล็กๆค่ะหั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ต่อมาก็เป็นหอมแดงค่ะวันนี้พี่การใช้เป็นหอมแดงไทยนะประมาณสักหกเจ็ดหัวจะเล็กนิดนึงแต่หอมอร่อยค่ะเพื่อนๆรสชาติดี ซอยหอมเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วย ผักเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ได้เสร็จแล้วต่อมาค่ะก็เป็นตะไคร้นะคะ วันนี้ตะไคร้ของพี่การต้นจะเล็กสักหน่อย ก็จะใช้สักสองต้นนะคะ ของเพื่อนๆถ้าต้นใหญ่ก็ใช้ประมาณสักแค่ต้นเดียวก็พอค่ะ ก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูแดงจินดาค่ะ ก็ใช้สัก ห้าหก เม็ดนะคะ เพราะว่า เรามีน้ำพริกเผาด้วย พักเอาไว้ก่อนแล้วก็ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดซอยค่ะ สักสิบใบ เครื่องปรุงและวัตถุดิบของเราที่พี่การได้จัดจะทำน้ำยำลุยสวนก็เรียบร้อยแล้ว ครบถ้วนเราต้องเช็คก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อจะขาดค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูเครื่องเยอะๆแบบนี้ อร่อยแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีนะคะ ปลาค่ะ ปลากระพงพี่การทอดเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ พริกขี้หนูนะคะ เราหั่นเรียบร้อยแล้ว หกเจ็ด เม็ดนะคะ ตามด้วยน้ำพริกเผา สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ใบมะกรูดซอย สิบ ใบ มะนาวนะคะ สอง ลูกค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้าวค่ะ เอ่อ ตะไคร้ค่ะ สอง ต้นค่ะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หนึ่ง ถ้วยนะคะ เอ่อ มะม่วงค่ะ มะม่วงซอย หนึ่ง ถ้วยนะคะ พริกขี้หนู แห้งนะคะ คั่วค่ะ แล้วก็ ขิงนะคะ หั่นเต๋า หนึ่ง ถ้วยนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ หกเจ็ด หัวนะคะ หอมแดงไทยค่ะ แล้วก็ ใบสะระแหน่นะคะ สักครึ่งถ้วยเล็กๆค่ะ เอ่อ เม็ดมะม่วงเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นใช้เป็นถั่วลิสงคั่วก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ส่วนเอ่อมะม่วงก็เอาเราก็เอาตามชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ สักหนึ่งต้นค่ะ เครื่องปรุงเราก็ครบเสร็จแล้วเราก็ยำเลยค่ะ เอาน้ำตาลใส่ชามนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็คนให้น้ำตาลละลาย แล้วเราลองก็ชิมรสดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปได้อีกค่ะ พอน้ำตาล เอ่อ ละลายหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกเผานะคะ อันนี้คนให้น้ำตาลละลายก่อน แค่พี่การเห็นสามอย่างก็น้ำลายสอแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำไปก็กลืนน้ำลายไปเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ คนเขาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ยียียีนะคะ เอาทัพพียียีให้เขาแตกตัวนะคะ จะได้ละลาย แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ พริกขี้หนูซอยของเราลงไปนะคะ อื้อหือกลิ่นหอมแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อ้าว ละลายได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่วัตถุดิบตัวอื่นได้เลยค่ะ อันนี้ก็ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่ขิงหั่นเต๋าของเราลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ มะนาวค่ะ อ้าว มะนาวเปรี้ยวๆของเราก็มาแล้วนะคะ ค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดงค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเม็ดมะม่วงก็ใส่ถั่วลิสงคั่วก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ พริกแห้งคั่วของเราลงไปเลยค่ะ เหลือไว้ตกแต่งนิดหน่อย ใบมะกรูดซอย ใส่ลงไปเลย คือน้ำลายสามรอบแล้วเนี่ย ผักชีใบเลื่อยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปราดบนชิ้นปลาที่เราทอดเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ ก็ทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ เมนูแซ่บๆนะคะ จะเป็น ทานยามว่างหรือเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห สมาชิกที่บ้านชอบแน่นอนค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ราดบนชิ้นปลาที่เราทอดไว้นะคะ พี่การได้จัดจานไว้เรียบร้อยแล้ว ทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งชิ้นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไปลองทำดูนะคะ โอ้โห เมนูเรียกน้ำย่อยมาแล้วค่ะ แล้วก็โรยด้วย มะม่วงซอยของเรานะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราเหลือไว้เมื่อครู่ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อปลากระพงลุยสวนของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ